ถ้าเกิดเป็นแนว Classic Rock เป็น rock and roll แบบนี้มันจะไม่ได้ห่างจากแนวเพื่อชีวิตเท่าไหร่ครับด้วยดนตรีด้วยวิธีการเล่นมากกว่าครับที่แบบแตกต่างกันกับเพลงธรรมดา จริงๆแล้วแนวเพลงของผมเนี่ยมันเป็นแนวเพลงนอกกระแสมากถ้าอยู่ในไทยนะซึ่งคนจะไม่ค่อยรู้จักส่วนมากคนที่ฟังก็จะมีแต่ผู้ชายชายฉกรรจ์ทั้งนั้นเลยครับเวลาไปเล่นสด สวัสดีครับผมเพชร The Young Wolf ครับผม ครับผมเป็นมือกีตาร์ The Young Wolf นะครับแล้วก็ทำหน้าที่เป็นกีตาร์โซโล่ครับ ก็วง The Young Wolf นะครับเป็นเพื่อนๆกัน5คนที่มารวมตัวกันครับตอนแรกก็เริ่มจากที่ ผมรู้จักกันนักร้องชื่อโจนะครับ ก็รู้จักกันพอดีก็คุยกันเกี่ยวกับแนวดนตรีแนวเพลงอะไรเงี้ยครับสรุปว่าแบบตรงกัน ผมก็เลยมารวมตัวกันแล้วก็มีเพื่อนๆจากที่เรียนด้วยกันก็มาร่วมวงครับ ทำวงด้วยกันมาปีนี้เป็นปีที่8แล้วครับ ก็จะเป็นแนวเพลงประมาณ Rock and Roll Classic Rock หน่อยครับ คือ ที่เราทำเป็น Classic Rock กันเนี่ยเพราะว่าตอนเด็กผมชอบฟัง เริ่มจากพ่อดีกว่า พ่อผมเป็นมือเบสแล้วก็ เปิดเพลงให้ผมฟังอะไรเงี้ยผมก็เฮ้ยเพลงอะไรวะแม่งฟังไม่รู้เรื่องเลยว่ะ พอสักพักหนึ่งผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย ฟังจนมันชอบ <laughs> พอมาเจอเพื่อนที่ชอบด้วยกันเนี่ยก็เลยมาเริ่มอะไรด้วยกันอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นแนว Classic Rock เป็น rock and roll แบบนี้มันจะไม่ได้ต่างจากแนวเพลงทั่วไปนะครับแต่ว่าโดยวิธีการเล่นมันเป็น blues rock Southern rock อะไรเงี้ยครับ มาผสมแต่ว่าด้วยเนื้อเพลงเนี่ยถ้าเกิดว่าทำจริงๆแล้วเนื้อเพลงมันจะไม่ได้ห่างจากแนวเพื่อชีวิตเท่าไหร่ครับด้วยดนตรีด้วยวิธีการเล่นมากกว่าครับที่แบบแตกต่างกันกับเพลงธรรมดา ตอนเด็กๆพ่อผมชอบเปิด Deep Purple UFO แล้วก็ Led Zeppelin ผมก็เลยฟังพวกนั้นมาก็เลยแบบชอบ ตอนแรกๆก็ฟังยากหน่อยแต่หลังๆคือชอบแล้วก็ชอบเลย หลุดเข้ามาในวงโคจรนี้แล้วออกไม่ได้แล้ว จริงๆอ่ะผมไม่ได้มองนักร้องเท่าไหร่เพราะว่าตอนนั้นผมฟังไม่รู้เรื่องอ่ะมันไม่ใช่ภาษาไทยแล้ว <laughs> ผมก็เลยแบบไปเล็งที่มือกีตาร์เฮ้ยมันเท่วะมันทำอย่างนี้ได้ด้วยมันเสียงมันเท่อะไรเงี้ยทรงกีตาร์ก็สวยอะไรเงี้ยผมก็เลยเน้นไปที่มือกีตาร์ก็เลยแบบ ฝึกเล่นกีตาร์ ใช่จริงๆก็มาจาก Deep Purple เนี่ยแรกๆตอนที่ผมเล่นกีตาร์ ตอนช่วงนั้นฟัง Ritchie Blackmore เขาเป็นมือกีตาร์ Deep Purple นะครับก็ฟังเรารู้สึกชอบเขาเล่นแบบ เมโลดี้ตอนนั้นผมไม่เข้าใจเลยนะเรื่องสเกลเรื่องอะไรคือแบบมันคือเสียงอะไรทำไมมันเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย แต่ว่าพอหลังๆมาผมก็มาวิเคราะห์แล้วก็มาลองฝึกมาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาเท่ดีด้วยบุคลิกเขาด้วยไม่พูดไม่จาอะไรอย่างงี้บางทีก็เดินตึง ก็แปลกดีครับผมเลยแบบเลยดูแล้วก็ติดตามเขามา หลังจากที่ฟัง Deep Purple บ่อยๆพ่อก็จะเปิดพวก UFO พวก Led Zeppelin ตอนที่ผมเริ่มชอบจริงๆเข้าลึกจริงๆคือมาจากวง Led Zeppelin ชอบ Jimmy Page มากรู้สึกเท่ ตอนนั้นผมไม่เคยเจอเลยนะเพิ่งรู้ว่าแบบเฮ้ย กีตาร์มันใช้ไวโอลินใช้เครื่องสีมาสีกีตาร์ได้ด้วยว่ะอะไรเงี้ยพอผมฟังลึกๆเข้ามาเริ่มจะมีศิลปินในดวงใจแบบจริงจังแล้วหนึ่งก็คือเป็น Jimmy Page ครับ แล้วก็พอเราฟังกว้างขึ้นรู้จักเพลงอื่นมากขึ้นก็ มาจิมมี่เฮนดริกอันนี้ผมชอบมากชอบระดับต้นๆเลยครับจิมมี่เฮนดริกอิริคแคลปตันครับก็จะมี3คนนี้ที่ผมชอบมากๆ ผมได้ riff พวกจากเพลงแนวนี้มาเยอะมากในการทำเพลงตัวเองนะครับได้มาเยอะมากก็คือจิมมี่เพจ Led Zeppelin เนี่ยครับผมก็จะได้มา Black Dog เพลงอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเอามาประยุกต์ใส่เป็นเพลงตัวเองบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็จะมี riff นี้ครับ เพลง Land of Smile ก็ riff นี้มาจากฟอร์มบลูเลยครับฟอร์มบลูก็มีจะแบบเป็น A เป็น A เป็น D เป็น A แล้วก็กลับมา B ส่ง ใช่ครับเป็นฟอร์มบลูที่แล้วก็มาประยุกต์ใส่ riff จริงๆอันนี้ผมก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเฮนดริกผสมกับจิมมี่เพจครับ riff ต่อมานี่เป็น มาจาก เพลงมาลีที่รักนะครับของวงผม riff นี้จะได้แรงบันดาลใจมาจากเพลงบลูของหลายๆคนจริงๆบลูนี่ผมก็ศึกษามาหลายๆคนที่จะเป็น เนี่ยผมก็เอา riff นี้มาแล้วก็มานั่งคิดกันจับนู่นใส่นี่จับนี่ใส่นู่นเลยครับก็จนกลายมาเป็น riff นี้ของมาลีที่รักของวง The Young Wolf นะครับ จะเป็น riff ง่ายๆเลยครับตือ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 ครับ ก็ใช้แบบ เกี่ยวขึ้น ผมใช้ดีดขึ้นเพราะว่าใช้อุดสายไปด้วยครับ มันด้วยที่มันได้โน้ตที่ชัดขึ้นด้วยนะครับสำหรับผมได้โน้ตที่ชัดขึ้นแล้วก็ มันเคลียร์มันไม่รกครับมันอุดสายดีดด้วย เพราะว่าเมื่อก่อนผมชอบเล่นเพลงประมาณแบบเพลงฟังก์อะไรเงี้ยครับ มันจะใช้แบบ มันจะแบบกดโน้ต ผมก็เลยติดมา จริงๆตอนแรกผมยังไม่ได้ใช้ SG นะครับผมใช้ Les Paul Junior ก็ใช้มาหลายปีมากครับ แล้วก็รู้สึกพอเล่นๆไปรู้สึกว่ามันเดิมๆมันตันมันแบบมันไม่มีอะไรใหม่ๆนะครับตัว Les Paul Junior เนี่ย มันมีแค่1 volume 1โทนก็จนมาอัดเพลง Land of Smile ตอนนั้นพี่จ๊อบเบดรูมเป็นโปรดิวเซอร์ให้ เขาก็แบบเนี่ยกีตาร์พี่มีเยอะเลยอะไรเงี้ยผมก็ไปเลือกเลือกเลือกสรุปไปสะดุดที่ SG เรานึกอยู่แล้วเนี่ยเราชอบ SG ก็เลยไป เอามาเล่นแล้วก็อัดเพลงนั้น หลังจากนั้นผมก็ใช้ตัวนั้นยาวๆมาประมาณ 4-5 ปีได้ ตัวนี้เป็น Gibson Lee 61 ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะปี 2001 ถ้าจำไม่ผิดตอนที่ใช้ SG แรกๆเนี่ยผมเริ่มชอบโทน 2 โทนแล้ว volume 2 volume เฮ้ยมันปรับดังเบาได้ละเอียดดีแล้วก็มีโทนมีอะไรเฮ้ยมันปรับได้ละเอียดดีแล้วก็มีลูกเล่นใช้เป็นแบบ หยุดเสียงใช้เป็นอะไรเงี้ยครับผมก็สนุกกับการใช้ SG มากครับ ด้วยความที่มันเบาด้วยคือผมตอนผมใช้ Les Paul Junior เนี่ยมันเบาอยู่แล้ว พอไปเล่นกีตาร์ตัวอื่นพอมันหนักๆอย่างเงี้ยเราเมื่อยไหล่ก็เลยแบบมาเจอ SG เนี่ยอันนี้ก็ใช่แล้วครับ ตรงใจเป๊ะเลย เพลงที่ใช้ SG อัดเพลงแรกก็เป็น Land of Smile ครับแล้วก็ใช้ยาวเลยผมรู้สึกว่า sound มันได้ก็ใช้ยาวมาจนถึงเพลงใหม่ เพลงชั่วกัปกัลป์เพลงนี้ก็ใช้ SG อัดเหมือนกันครับเพลงนี้จะเป็นอะไรที่ละเอียดขึ้น เมื่อก่อนเพลงวงผมจะแบบไม่ค่อยได้ใส่รายละเอียดความละเอียดความเนี้ยบเท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่มันเป็น เพลงแบบ Rock and Roll อ่ะ มันก็จะมีรกๆมีแบบพุ่งพ่านมีอะไรแบบ มั่วๆหน่อยผสมผสม แต่พอมาเป็นเพลงใหม่นี้เหมือนแบบ พยายามเราเริ่มคิดแล้วว่าอยากให้วงอัปเกรดไปสู่ กลุ่มคนทั่วไปบ้างเพราะว่าจริงๆแล้วแนวเพลงของผมเนี่ยมันเป็นแนวเพลงนอกกระแสมากถ้าอยู่ในไทยนะจะเป็นแนวเพลงนอกกระแสซึ่งคนจะไม่ค่อยรู้จัก ส่วนมากคนที่ฟังก็จะมีแต่ผู้ชายชายฉกรรจ์ทั้งนั้นเลยครับเวลาไปเล่นสด ไม่มีผู้หญิงเลยพอเราเริ่มแบบอยากให้เพลงแนวเนี้ย มันเข้าสู่คนแบบทั่วไปคนธรรมดาบ้างอะไรเงี้ยครับทางค่ายก็หา produce มาให้เป็น พี่แม็กดักเก็ตเขาก็มา produce เพลงนี้ซึ่งเราก็พยายามจะอัปเกรดวงให้มัน แนวเพลงเนี้ยมันหาจุดกึ่งกลางที่แบบ จะเข้าไปหาคนฟังได้ขนาดไหนอะไรเงี้ยครับก็ออกมาเป็นเพลงชั่วกัปกัลป์หวังว่าทุกคนจะชอบครับอยากให้ลองฟังนะครับ คือเพลงนี้จุดเริ่มต้นจริงๆมาจากมือเบสของวงผม ซึ่งมันเป็นคนพังชาวพังแบบ พังโอ้ยเลยก็มันอยากได้เพลงแบบสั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 บบ้างผมก็เลยแบบคือ riff คอร์ดของ Rock and Roll เนี่ยเขาจะใช้กันเยอะมาก riff ที่เป็น ผมก็เลยเอามาใส่เพลงสับเพลงสับสับเพลงเร็วๆเพราะว่าเพื่อนผมมันอยากได้เพลงเร็วๆเหมือนพังอะไรครับก็เลยมาเป็นเพลง Last Train จริงๆจุดเด่นของ riff นี้จะเป็นการเล่นแบบผสมสายเปิดบ้างครับ ก็จริงๆผมจะใช้เป็น มีคอร์ด E มีคอร์ด G คอร์ด A ใช่ครับมีอยู่3คอร์ดนี้คอร์ด E นี่ผมจะจับเป็น power chord พอมาเป็น G เนี่ย ปกติ G จะจับเต็มๆอย่างนี้แต่ว่าผมจับ2สาย แล้วก็เลื่อนสายเปิด มันเป็น G เหมือนกัน ก็มา A จริงๆเป็นสายเปิดครับ ก็เพลงชั่วกัปกัลป์นะครับตอนคิดคอร์ดเนี่ยพักหลังๆผมจะฟัง จอร์จเฮริสันเยอะครับฟังจอร์จเฮริสันมันจะเขาก็จะมีเพลง ค่อนข้างจะไปทาง psychedelic นิดหน่อย ผมก็เลยทำมาแล้วสรุปพี่แม็กเลือกเพลงนี้ จริงๆอันนี้ไม่ใช่ riff นะครับมันเป็นคอร์ด ทางคอร์ดเป็นเมโลดี้คอร์ดนะครับ ผมจะเล่น เป็นคีย์ E แล้วก็ไป D แล้วก็ไป A ครับแล้วก็จะเป็น C C sharp minor เป็น B แล้วก็ A จริงๆคอร์ดท่อนหนึ่งอ่ะมันจะถ้าเป็นเพลงปกติเขาจะเป็นคอร์ดวนๆจะไม่ยาวแต่ว่าของผม จะเอาท่อน2ท่อนมารวมอยู่ใน1ท่อนอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จริงๆทางคอร์ดจะเป็นทางคอร์ดนี้แต่ว่าตอนอัดจริงๆจะเป็นมือกีตาร์อีกคนเล่นนะครับเป็นชื่อนนท์เป็นมือกีตาร์ที่เมื่อก่อนเล่น support ให้ผมไปไปมาๆก็คืออยู่วงเดียวกันแล้วครับ ผมก็สั่งบอกอยากได้แบบจิมมี่เฮนดริกนะอะไรมันก็ไปแปลงของมันมา ส่วนท่อนฮุกของเพลงนี้ ผมใช้คอร์ดเปิดอันนี้เพลงนี้ผมได้มาจากเพลง Sweet Love ของจอร์จเฮริสันนะก็เป็นใช้คอร์ดเปิด ก็ได้อันนี้มา ก็จะมีท่อน verse ท่อน Pre-hook นี่จริงๆมันเป็นผมเปลี่ยนไปเป็นคล้ายๆจะแบบกึ่งๆเปลี่ยนคีย์หน่อยแต่จริงๆมันก็ยังอยู่ในคีย์เดิมอยู่เป็นคอร์ดยืมนะครับท่อนส่งจะเป็น A นะครับก่อนเข้า Pre-hook แล้วก็ไป hook ยิงผมชอบทางคอร์ดนี้ก็คือฟัง psychedelic เยอะแล้วก็เอาคอร์ดเข้ามาผสมอะไรเงี้ยครับ คือตอนแรกอ่ะเราอยู่ในห้องซ้อมกันแล้วก็แบบนั่งคิดกันว่า เฮ้ย ทำยังไงให้แบบวงเราแบบเข้าสู่แพร่สู่คนแบบปกติทั่วไปบ้างไม่ต้องเฉพาะกลุ่มแล้วอะไรเงี้ยตอนนั้นพี่จ๊อบทำให้แล้วก็พี่จ๊อบเขาก็แบบมีธุระอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบไม่ค่อยได้ว่างผมก็เลยแบบเราลองหาโปรดิวเซอร์กันใหม่ แบบคิดกันเล่นๆนะคิดอยากได้ใครอะไรเงี้ยก็คุยประชุมกัน ก็ในวงก็สรุปกันมาอยากได้พี่แม็กเพราะแกเขียนเนื้อดีมากเขาทำ produce ให้ พี่ๆวงค็อกเทลมี Slot Machine จริงๆเยอะมากครับจุดเด่นของพี่แม็กเลยนะที่ผมชอบคือ เขาทำดนตรีทำเพลงเขียนเนื้อเนี่ย สื่อถึงแบบความรู้สึกคนแบบรู้สึกจริงๆเหมือนดึงเราเข้าไปในโลกนั้นจริงๆ เหมือนอยู่ในภวังค์เนี่ยครับเขาค่อนข้างจะเก่งแล้วก็เรื่องเขียนเนื้อเนี่ยเขาก็ค่อนข้างเก่งมากถ้าเกิดเราเพลง Rock and Roll แบบเราถ้าเกิดมีเนื้อที่ดีเข้าถึงคนง่ายก็น่าจะแบบเข้าถึงคนได้มากขึ้น ก็คิดอย่างนั้นค่ายก็เลยดิวมาให้เราก็ดีใจเลยเอาเลยครับพี่แม็กเขาจะเป็นคนละเอียดมากครับเป็นคนค่อนข้างจะซีเรียสในการทำเพลงแต่ว่าเขาไม่ได้ซีเรียสแบบไร้เหตุผลนะคือทุกอย่าง ด้วยความที่เขาเก่งเขาก็เลยจะค่อนข้างละเอียด ก่อนที่จะทำเพลงชั่วกัปกัลป์เนี่ยคือเราประชุม กับพี่แม็กก่อนว่าแบบเอ๊ะ Young Wolf ขาดอะไรบ้าง Young Wolf ไม่มีอะไรบ้าง Young Wolf ต้องมีอะไรที่จะแบบเข้าถึงคนมากขึ้นอย่างนี้พี่แม็กเขาก็แบบจด list มาแล้วก็ทำดนตรีนี้เริ่มจากเราทำ demo กันทั้งวงเลย ทำส่งไปส่งไปส่งไปส่งให้พี่แม็กฟังแล้วก็สรุปได้ดนตรีเพลงนี้มาท่อนนี้มา แล้วพี่แม็กก็เลยเอาไปแต่งเนื้อก็สนุกดีครับต้องขอบคุณพี่แม็กด้วยที่มาทำให้ อยากฝากให้ไปฟังเพลงชั่วกัปกัลป์ด้วยนะครับแล้วก็เพลงอื่นๆด้วยที่พวกเราตั้งใจทำกันจริงๆผมอยากแนะนำถ้าเกิดใครที่ชอบแบบ Classic Rock เลยแบบชอบ rock and roll สับๆเลยก็แนะนำไปฟัง Last Train ไปฟัง Land of Smile อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีมารีที่รักด้วยอันนี้จะเป็น Blue Rock ครับแล้วก็เพลงช้าเป็นเพลงที่แบบคล้ายๆ ballad หน่อยแต่ว่ามันจะแฝงจะซ่อนแบบ ความลึกของดนตรีนิดนึง ซึ่งผมก็เอามาจากยุคเก่าๆนี่แหละครับก็มีเพลงมนตาสุดท้ายนี้ก็ผมเพชร The Young Wolf ขอฝากวง The Young Wolf ไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากฟังเพลงใหม่เพลงชื่อเพลงว่าชั่วกัปกัลป์ search ใน YouTube ว่า The Young Wolf ชั่วกัปกัลป์หรือชั่วกัปกัลป์ก็ขึ้นแล้วครับอยู่ในช่องของ Telo Music แล้วก็ MACROWAVE นะครับฟังจากได้ทุกสตรีมมิ่งครับ ที่เหลือก็ฝากด้วยครับ
แต่รักฉันที่อยู่ยงจะขอมันคงไม่หวั่นไหวและแม้สิ่งใดจะเลือนไป ไม่ใช่หัวใจของฉัน